สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่วง Academy of Blue นะครับ ประจำวัน พุธที่ 30 มีนาคม 2565 นะครับ ก็ เรามาคุยกันเรื่องเบาๆกันนะครับ ผมหลังจากที่ก็ ผมเชื่อว่าตลอดเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชเนี่ยโดนคว่ำบาตรไปแล้วก็มีแต่ เรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อ สโมสรอย่างต่อเนื่องทุกวี่ทุกวันนะครับ ผมมีรายงานมาตลอดนะครับ ผมก็ มีเรื่องที่ทำให้แฟนเชลซีหนักใจบ้างอะไรบ้างนะครับ มี กลุ่มผู้ซื้อนะครับผม นะที่ผมเพิ่งได้ข่าวอัปเดตช่วงวันเนี้ยนะครับผมที่ได้ข่าวได้ยินมานะครับผมว่า เหมือนกลุ่มริกเกตเนี่ยมันเหมือนกับแบบเป็นกลุ่มที่ เหมือนเป็นสิทธิพิเศษนิดนึงอะนะครับผมกว่ากลุ่มทุนอื่นๆนะครับ แล้วก็ทาง เชลซี Supporter Trust เนี่ยหรือ CPT หรือ CTP อันผมไม่แน่ใจนะว่าตัวย่ออะไรนะ เชลซี Support Trust นะครับนะประมาณเนี้ยนะครับผมที่เป็นกลุ่ม แฟนบอลที่ เป็นกลุ่มใหญ่ของแฟนเชลซีเนี่ยที่ทำออกแถลงการอะไรต่างๆนะที่ทำแคมเปญ No Ricketts อะไรพวกเนี้ยครับที่ไม่เอากลุ่มทุนของครอบครัว Ricketts มา Take over สโมสรอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ ข่าวก็ ข้อมูลต่างๆมันเริ่มไหลออกมานะครับผมตั้งแต่ผมติดตามนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย ช่องของผมเองนะครับผมไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกอะไรมากขนาดนั้นก็เลยไม่ได้อยากจะ นำมาฝากเพื่อนๆแฟนเชลซีที่แบบเอาเป็นว่าผมข้อมูลไม่ได้แน่นมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้ เสียเงินไปกับ เว็บไซต์ Athletic UK The Telegraph The Times อะไรที่เขาเสียเงินเข้าไปอ่านอะไรแบบนี้เป็นบทความ Exclusive อย่างนั้นนะครับผมไม่ได้เสียตังอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าก็เป็นช่องเล็กๆที่ทำมาจาก แฟนบอลเชลซีธรรมดาจริงๆที่ ไม่ได้เก่งเรื่องสถิติไม่ได้เก่งเรื่องข้อมูลนะครับไม่ได้เป็นนักข่าวด้วยนะครับก็เชียร์เชลซีมานานนะดูเชลซีเป็นพันนัดก็น่าจะถึงอ่ะผมว่านะครับเพราะว่า เกือบ20ปีแล้วอ่ะนะครับผมที่ดูมานะครับผมมันก็หลายเกมแล้วนะครับฤดูกาลนึงก็แข่งมาถ้า10ปีก็600กว่านัด500กว่านัดเลยประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เกือบพันนัดอ่ะนะครับ นะดูอะไรมาเยอะนะครับผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายที่จะมานำเสนอเพราะว่าถ้าไม่ ไม่มีข้อมูลแน่นมากเกินไปอะไรขนาดนั้นผมก็จะไม่มาเล่าอยู่แล้วนะครับผมนะ เพราะว่าทำเพื่อด้วยความชอบนะครับผมแล้วก็ อย่าง AcademyOfBlue เนี่ยก็ไม่ได้บอกไม่ได้หมายถึงว่าผมมีข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่า ผมเอาเป็นว่าผมใช้ การดูแล้วกันนะครับแค่ดูแล้วกันแล้วก็ไปหาข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากเว็บไซต์เชลซีเว็บไซต์ต่างๆที่เขามีข้อมูลนะครับเพื่อนๆหาอ่านได้แต่แบบบางทีใครไม่อยากอ่านเนี่ยครับก็มาฟังได้นะครับผมบทสรุปต่างๆอะไรแบบนี้นะครับโอเควันนี้ ต่อจากจูดเบลนะครับผมก็มาเป็นกองกลางคนนี้ครับกองกลาง ชาวอังกฤษนะครับวัย18ปีนะดาวรุ่งวัย18ปีคนนี้ครับชาลีเว็บสเตอร์นะครับกองกลาง ของเชลซีนะครับผมเป็นชุดเยาวชนนะครับผมนะอายุ18ปีไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ตำแหน่งธรรมชาติของเขาโดยตำแหน่งตอนแรกเขาเลยคือมิดฟิลด์ตรงกลางเลยครับ MC อ่ะ Center Midfield นะครับหรือ CM ที่เขาเรียกกันนะครับแต่ช่วงหลังๆที่อย่างที่ผมดูฤดูกาลที่แล้วเนี่ยใส่เบอร์6แล้วก็เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับจ๋าเลยนะครับ เป็นตัวกองกลาง ไม่เชิงคล้ายลูอิสเบสกับบิลลี่กิลมอร์นะมันก็แบบอาจ คือวิธีการเล่นอ่ะ มันมีส่วนที่คล้ายแต่ว่า เป็นคนที่แบบอาจจะ ตัดเกมได้เก่งกว่าแบบ เก่งกว่าพวกบิลลี่กิลมอร์กับลูอิสเบสประมาณเนี้ยคือตัดเกม โอเคระดับหนึ่งแต่นักเตะคนนี้เป็นคนสไตล์เหมือนกับพวกลูอิสเบสกับบิลลี่กิลมอร์ชอบบอล direct ไปข้างหน้าชอบโยนบอลเมื่อ เห็นเพื่อนทางซ้ายทางขวาก็แล้วแต่ถ้าว่างเขาจะเปิดบอลยาวไปเลยครับคือทำเกมรุกแบบบอล direct นะครับผมเปิดบอลแบงหน้าเลยนะครับจะเล่นสไตล์แบบนี้นะครับก็ต้องดูไปกันยาวๆนะครับผมเพราะว่าก็มีสัญญาเหลือเชลซีถึงปี 2023 นะครับก็มีสัญญาไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับผมแล้วก็สถิติก็ไม่ได้เลวร้ายด้วยนะครับผมลงเล่นไป เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องสถิตินะครับใน ช่วงท้ายๆนะเดี๋ยวพูดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับไปดูประวัติก่อนแล้วกันนะครับก็ชาลีเวบสเตอร์นะครับเกิดวันที่31มกราคมปี 2004 นะครับก็ ถ้าปี 2022 ปีนี้ก็18 ปีพอดีนะครับผม เกิดที่เมืองคิงสตันนะครับประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ตำแหน่งกองกลางนะครับผม คือตัวชาลีเว็บสเตอร์เนี่ยเขามาจากบราวตันในย่านแฮมเชียร์นะครับผมก็มาเข้ามาสู่ ชุดเยาวชนเชลซีเนี่ยอายุไม่เกิน10ปีนะครับเป็นกองกลางที่มีพรสวรรค์เลยนะก็ใช้คำนี้เลยนะที่เว็บไซต์เชลซีเนี่ยเป็นกองกลางที่มีพรสวรรค์นะครับ ปรับตัวได้ดีด้วยนะครับ เขาเป็นนักเตะที่เป็นนักเรียนทุนนักเตะที่ได้รับทุนนะครับผมแล้วก็ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษตั้งแต่ U16 ไล่ไปจนถึง U อาจจะใส่ข้อมูลผิดนะ U18 แล้วกันนะครับผมน่าจะเป็น U18 นะครับเพราะว่า เซ็นสัญญากับเชลซีเนี่ยเมื่อตอน อายุครบ17ปีเมื่อปีที่แล้วนะครับผมนะปี 2021 นะครับก็เซ็นสัญญานักเตะอาชีพคล้ายๆกับจูดเบลเลยนะครับที่ พอวันเกิดเนี่ยก็เซ็นสัญญานักเตะอาชีพกับเชลซีนะครับอย่างที่พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับของจูดเบลนะครับ ก็เซ็นกับเชลซี2ปีด้วยกันนะครับเท่ากับจูดเบลเลยนะครับผมก็ไปถึงปี 2023 นะครับ ก่อนเซ็นสัญญาเนี่ยเขาลงไปให้กับ เชลซีชุด U18 นะครับก็ลงเล่นไป9เกมยิงไป2ประตูนะครับนะ แล้วก็พอ เขาก็ไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะ แล้วก็ลงเล่นในระดับ Academy ของเชลซีนะครับผมก็ลงเล่นไป26เกมนะครับ ส่วน ตัวความสามารถเขาเองเนี่ยคือเว็บไซต์เชลซีเขาอธิบายไว้ว่าเขาเป็นทั้งตัวรุกแล้วก็ตัวรับด้วยนะครับก็ อย่างฤดูกาลที่แล้วที่ลงเล่นเนี่ยก็มีจังหวะที่คอยเติมขึ้นไปยิงข้างบนก็มีนะครับมันคล้ายๆแบบพวก ลุยส์เบสเลยนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะเป็นกองกลางที่เติมขึ้นไปเยอะมากกว่านะครับลุยส์เบสเนี่ยจะเน้นยิงไกลกิลมอร์เนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เทคนิคแล้วก็ เป็นบอลที่สร้างสรรค์เกมแบบโยนบอลแม่นอะไรแบบเนี้ยส่งบอลชัวร์อะไรประมาณเนี้ยบิลลี่กิลมอร์แต่ว่าชาลีเว็บสเตอร์เนี่ย บางครั้งก็ขึ้นไป แบบเวลาจังหวะ ทีมเล่นเกมรุกอะไรแบบเนี้ยก็รับหน้าที่เป็นเตะฟรีคิกบ้าง บางทีก็ ขึ้นไป เติมนะครับเติมทำประตูบ้างอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ พอเขาเล่นไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ ลงเล่นในตำแหน่งแบบกองกลางตอนนั้นนะเล่นกองกลางแบบตัวกลางเลยนะครับเป็น CM อ่ะนะครับผมนะแต่ว่า พอฤดูกาลที่แล้วที่ผมดูเนี่ยคือเขาเล่นเบอร์6เลยนะครับตัวรับเลยนะครับเป็นคนออกบอลไปแดนหน้าบางทีบอลยาวบอลสั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกบอลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาจจะลงไม่ได้บ่อยมากนะครับผมมันตอนนั้นเนี่ยเชลซียังมีทางลุยส์เบสอยู่นะครับแล้วก็สลับกันลงอ่ะนะครับผมก็ไม่ได้แบบว่าลงเป็นตัวจริง 100% อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ พอลงสนามไประดับหนึ่งนะครับผมก็ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้เล่นในเวทียุโรปก็คือยูฟ่ายูทลีกนะครับผมนะก็ลงเล่นไปทั้งหมด6เกมนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ประวัติคร่าวๆของตัวนักเตะนะครับผมเพราะว่าคือเหมือนนักเตะคนเนี้ยมัน เป็นนักเตะทุนนะครับผมคืออาจจะเป็นนักเตะที่ เล่นฟุตบอลไปด้วยแล้วก็ได้รับทุนการศึกษาเพื่อเรียนหนังสือด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เพราะเป็นเด็กทุนคือเว็บไซต์เชลซีเขาใส่ไว้ว่าเป็นเด็กทุนนะครับ คือที่ผมยกมาเพราะว่า ช่วงซ้อมในฤดูกาลเนี่ยทูเคิล ดันเด็กคนนี้ขึ้นมาบ่อยครั้งนะครับซ้อม อย่างลุยส์ฮอลจูดเบลเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เนี่ยชาลีเวบสเตอร์นะครับอีกคนหนึ่งซาเวียไซมอนนะครับผมที่ ทูเคิลเขาดันขึ้นมานะครับผมเป็นนักเตะที่ซ้อมชุดใหญ่ในช่วงหลังๆเนี่ยในช่วงฤดูกาลเนี่ยบ่อยครั้งนะครับก็หลังๆเนี่ยคงอาจจะน้อยลงเพราะว่า ด้วยโปรแกรมที่มันอยู่ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วเป็นแบบเป็นช่วงสำคัญนะครับผมก็อาจจะคือบอลถ้วยเนี่ยมันเข้ารอบลึกๆแล้วก็เจอทีมใหญ่แล้วนะครับผมทีมที่แบบ เข้มข้นประมาณเนี้ยนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ปล่อยให้นักเตะเหล่านี้ลงสนามมากเท่าไหร่ก็อาจจะให้ไปเล่นในชุดสำรองของเชลซีนะครับผมนะ ก็โอเคราวๆนี้ครับสำหรับประวัติของเขานะครับ ก็ อย่างที่บอกครับก็ เซ็นสัญญาถึงปี 2023 ก็คือเซ็นตั้งแต่ ช่วงเดือนมกราคมปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ สถิติของเจ้าตัวเนี่ย หลักๆเลยคือลงไปทั้งหมดเนี่ย53 เกมนะครับ คือ เขานับช่วง ที่เขายังไม่เซ็นสัญญาอาชีพกับเชลซีนะแบบ ปี 2019-2020 นะครับ เพราะว่าลงเล่นมาเรื่อยๆกับเชลซีมาตลอดก็คือชุด U16 U18 อะไรคือขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ U23 แล้วก็ลงเล่นใน ยูฟ่ายูทลีกเนี่ยคือเขาจะนับเป็น U19 นะครับยูฟ่ายูทลีกนะครับ U19 นะครับชุดยูฟ่านะครับผมคือถ้าแข่งประจำเนี่ยยูฟ่ายูทลีกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น U23 นะครับผมที่อายุไม่เกิน23ปีอะลงเล่นนะครับอาจจะมีโควต้าแบบอายุเกินไม่กี่คนนะครับผมเท่าที่ผมทราบนะครับผมอายุเกินไม่กี่คนอ่ะคือสามารถแบบอย่างบางทีเห็นไหมครับนักเตะบางคนที่ คล้ายๆเหมือนบาดเจ็บหนักในชุดใหญ่นะครับผมแล้วก็คล้ายๆแบบจะใช้เวลาในการลงสนาม เพิ่มนะครับผมแบบ อาจจะหายก็จริงแต่แบบมันยังไม่พร้อมที่จะลงชุดใหญ่เลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ ลดระดับลงไปเล่นในชุดสำรองประมาณนี้นะครับผมนะก็ มันสามารถรู้สึกจะทำได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าโควต้ามันกี่คนนะครับผมนะไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นที่ผมดูฟุตบอลเยาวชนอะไรคือไม่เคยได้ไปอ่านรายละเอียดกติกาอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็คือดูคอยดูฟอร์มดูคนไหนมีแววอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาวรุ่งของเชลซีในยุคปัจจุบันนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมดเนี่ยตลอดอาชีพตั้งแต่ ฤดูกาล 2019-2020 นะครับก็ลงไปทั้งหมด 53 เกมนะครับยิงไป 10 ประตูกับ 7 แอสซิสต์นะครับ ก็ใบเหลืองรู้สึกจะโดนเยอะเหมือนกันนะพอสมควรนะครับผมแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็โดนแบบคือเป็นมิดฟิลด์ที่พอตัดเกมได้นะครับผมก็ มีใบเหลืองทั้งหมด 8 ใบนะแต่จะเป็นในช่วง ตอนที่เขาอยู่ใน ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับก็คือ 2020 2021 กับ 21 22 แบบเล่นในพรีเมียร์ลีก U18 นะครับผมก็ โดนใบเหลืองไปบ้างคือลงเล่นเยอะมากครับในช่วง 2020 2021 ในชุด U18 ของพรีเมียร์ลีกนะครับผมของเชลซีนะครับ พรีเมียร์ลีก 2 เนี่ยลงไป8เกมแล้วนะครับใน ฤดูกาลปัจจุบันนะครับผมลงไป8เกมนะครับบอลยุโรปเนี่ยยูฟ่ายูทลีกเนี่ย7เกมนะครับ FA Youth Cup 4เกมคือยิงในบอลยุโรปได้2เกม2ประตูเลยนะครับผมนะ1กับ1แอสซิสต์แล้วก็ยิงในบอลถ้วยนะครับ FA Youth Cup ก็2ประตูนะครับก็ลงเล่น แต่คือในลีกยังยิงไม่ได้นะแล้วก็ช่วงหลังในเชลซีก็เดี๋ยวผมเช็คให้แล้วกันนะครับ ไอ พรีเมียร์ลีก2เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ สักครู่นะ โอเค ก็รู้สึกว่าช่วงนี้น่าจะ อยู่ในโซนแบบ โซน ท้ายๆเลยนะครับอันดับรองบ๊วยอ่ะตอนนี้นะครับแต่ว่าแข่งไปแค่20นัดเท่านั้นนะครับยังมีโอกาสที่จะหนีขึ้นมาได้นะไม่รู้ว่า ตกชั้นกี่ทีมผมไม่รู้นะครับ นะเพราะว่าเราอยู่ในพรีเมียร์ลีก2ในอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะนะครับผมกลุ่มที่มีพวกแมนซิตี้อาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลเลยนะครับผมคือกลุ่มที่ทีม ท่อนบนอ่ะนะครับผมนะ ก็ตอนนี้มีแค่21คะแนนเท่านั้นนะเพราะว่าจ่าฝูงในแมนซิตี้นะ47คะแนนเลยแล้วก็ เอาใจช่วยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกจะแข่ง26เกมนะครับผมฤดูกาลหนึ่งนะครับก็ต้อง รอดูไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ เชลซีนะ ในชุด U23 นะครับผมที่เล่นในพรีเมียร์ลีก2นะครับเอาใจช่วยนะครับหวังว่าคงไม่ตกชั้นนะครับผมก็หวังว่าจะไม่ตกชั้นนะไม่อยากจะ เจอเรื่องเลวร้ายอะไร เพิ่มไปกว่านี้นะครับผมนะก็เอาใจช่วยนิดหนึ่งนะครับละกันนะครับผมนะสำหรับ ชุดเยาวชนของเชลซีนะ U23 นะครับเอาใจช่วยกันเยอะๆนะครับ ส่วนทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ลงไป U16 เนี่ย ลงไป8ลงไป2เกมนะครับ U18 ก็2เกม U19 อีก1เกมนะครับผมนะก็ยิงประตูได้ลูกนึงด้วยนะในจอนที่เขาเล่นในชุด U16 ปีนะครับผมสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับ ตำแหน่งที่ลงบ่อยสุดก็อย่างที่บอกนะครับก็คือมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ CM นะครับ Center Midfield เล่นบ่อยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆผมฤดูกาลเนี้ยโดยเฉพาะฤดูกาลเนี้ยเล่นตัวต่ำนะครับผมเคยเป็น Defensive Midfield เลยนะครับผมมาเป็น Midfield ตัวรับนะครับเคยเล่น Midfield ตัวรุกบ้างนะครับผมนะแต่ลงแค่6เกมนะครับ นะอย่างที่ ได้บอกไปนะครับคือ มิดฟิลด์ตรงกลางทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับยิง4แล้วก็แอสซิสต์ไป4นะครับแต่ว่า เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ย ลงไป17เกมเนี่ยยิงไป5ประตูเลยนะกับ3แอสซิสต์นะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์เนี่ยลงเยอะนะครับตลอดอาชีพเขาก็คือ22เกมนะครับนะ ก็คืออย่างฤดูกาลที่มีพวกลีฟลาเมนโตพวกลุยส์เบสแหละผมคือบางครั้งเขาจะขึ้นมาเล่นสูงและให้ลุยส์เบสอยู่ต่ำอะไรประมาณนี้ก็คือสลับกันนะครับผมว่าใครจะยืนอะไรตรงไหนมันระหว่างเกมเนี่ยมันไม่มีใครยืนตายตัวนะครับผมในช่วงนั้นนะครับก็โอเคประมาณนี้นะกันนะครับผมสลับเรื่องราวทั้งหมดของชาลีเว็บสเตอร์นะครับคร่าวๆ ก็คือแบบสรุปโดยพอสังเขปนะครับผมไม่ได้แบบว่าลงลึกรายละเอียดอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นอย่างที่บอกนะ ก็คือเป็นสไตล์ที่ชอบเล่นบอล direct มากนะครับ เคยรับเหมาเตะมุม นะครับ ฟรีคิกอะไรแบบนี้นะครับผมหลังจากที่ฤดูกาลเนี่ยก็คือทีมมันค่อนข้างที่จะ drop คุณภาพลงไปก็ เจ้าตัวเนี่ยก็รับบทบาทเป็นเบอร์ 6 เลยนะครับใส่เบอร์ 6 อยู่ประจำเลยนะครับในช่วงฤดูกาลเนี่ยนะครับผมก็เล่นเป็นตัวต่ำนะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับให้กับเชลซีชุดสำรองนะครับผมนะก็หลังๆมาซ้อมชุดใหญ่บ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะเนี่ยช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยภาพก็มีนะครับผมที่ขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่นะครับผมก็ให้กำลังใจต่อไปนะครับโดยเฉพาะ ชุดเชลซี U10 U23 อ่ะนะครับผมที่กำลัง หนีตายเลยนะครับเพราะว่าอยู่รองบ๊วยนะครับผมในช่วงนี้นะก็ติดตามมันต่อไปยังเหลืออีก6เกมเลยนะครับผมเพราะว่าแข่งไปแค่20เกมก็เอาใจช่วยนะครับผมสำหรับ เชลซีนะในพรีเมียร์ลีก2นะครับผมก็โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง Academy of Blue ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับช่องเชลซีช่วงเล็กช่วงนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับ200 Subscribe นะก็เดินทางสู่300นะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้ว Subscribe กันเยอะๆนะครับผมสำหรับช่วงนี้ช่วง Academy of Blue กับชาลีเว็บสเตอร์นะครับกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ